นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราอยู่กับเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่ผมบอกก่อนเลยนะว่าถ้าคุณมีงบ หมื่นหกพัน นะ หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หมื่นหกพัน อะไรอย่างเงี้ยผมยังให้เครื่องนี้เป็นเบอร์หนึ่งในใจ iHAVECPU CPU ตัวเดิมครับ AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดหนึ่ง ดังนั้นนี่คือการ์ดจอที่ว่ากันว่าคุ้มค่าสุดตอนนี้หรือเปล่าครับนี่คือ AMD Radeon RX หกพันหกร้อย จาก Power Color ตัว Fighter อ่ะไปกันต่อเกมแรก The Last of Us Part วันครับ ที่ Full เอช ดี เอ เอฟ เอส อาร์ Balance ว่ะปรับกลางว่ะก็โอเคหรือเปล่าโดยส่วนตัว หกสิบ เฟรม หกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบห้า เฟรมต่อไปครับ Forza ชนะครับแม่ Full เอช ดี ปรับ Ultra ไปเลยหนึ่งร้อยสิบสี่ เฟรมโอ้โห แรมการ์ดจอกินแต่แปดกิกร้อยยี่สิบห้า เฟรม frame rate โอ้โหแล้ว Full ที่ปรับ Ultra โอ้โหรออะไรวันนี้ ต่อไป Modern Warfare สาม Multiplayer ครับโอ้โห Full เอช ดี ครับปรับ Extreme ได้ปะ เอ เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance นะแล้วดูเฟรมแล้วดูเฟรมแล้วดูเฟรมคุณเสือ เฮ้ย สูงจริงร้อยเฟรมร้อยสิบกว่าเฟรมเสือมันสูงจริงๆนะไม่ได้ปากตอแหลไม่เชื่อก็ดูเฟรมเอาสิครับโอ้โหเอฟ Afterburner มันบอกทุกอย่างอยู่แล้วหรือเปล่าอะแรมเกเจ็ดจุดสามกิกแรมเครื่องสิบสองกิกมัน ตายตายโง่ปืนแดงซะด้วยอะโอ้โหแม่เก้าสิบหกเฟรมร้อยปืนอะไรของมันวะดังนั้นเนี่ย พับ จี ครับ Full เอช ดี ครับทุกอย่าง Very Low ครับ View ด้วยแต่กับ Texture เป็น Ultra ครับแม่งแบบเทียบกับประสิทธิภาพกับราคาแม่งแรงครับหนึ่งร้อยกว่าเฟรมหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเฟรมในบางช่วงบางตอนครับสำหรับ พับ จี พี ยู บี จี ครับไอ้พวกนี้เราสามารถใช้ พับ จี เพื่อเพื่อใช้เอ่อแนะนำตรงนี้ได้ครับเฮ้ยปืนปืน เฮ้ยมันจะมาต่อยเรื่องอะไรโอ้โห มึงก็เลี้ยวเร็วๆ อะไรอ่ะ โอ้โหกูเลยเชื่อกูโดนต่อยตายครับโอ้โห ต่อไปครับ FiveM ฮะ Full เอช ดี ครับ เอฟ เอ เอ เป็น on เอ็กซ์ ทู Very High ไว้อยู่คนเดียวเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยหกเฟรมอยู่คนเดียวเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบเฟรมหนึ่งร้อยเฟรม ร้อยกว่าเฟรม ดูดิเนี่ยมันก็ขำๆได้ไหมมันก็ได้แหละครับนี่คนอย่างเยอะเลยคุณเสือโอ้โห มึงดูคนว่ะรถเยอะคนเยอะแบบนี้ฮะ นี่นะเห็นปะแปดหกแปดสอง สูงนะ สาระ สำหรับ Apex Legends ครับ Full เอช ดี ครับปรับสุดหมดว่ะ นี่ High หมดเลยนะเนี่ย Full เท่าไหร่คุณเสือโอ้โห เราไปสองร้อยในงบเท่าไหร่หมื่นห้าไว้ มันไม่ได้แย่นะมันแบบมันก็ไม่ได้แย่ปะวะมึงดูเฟรมดิเฟรมโคตรบ้าร้อยเจ็ดสิบสองร้อย Full เอช ดี ปรับ High หมดนี่มันอะไรอ่ะโอ้ อ่ะต่อไปครับ God of War อ่ะปรับ High ครับ Full เอช ดี ครับ เอฟ เอส อาร์ สองจุดที่ balance Full เอช ดี ปรับ High ครับ เท่าไหร่อ่ะ แปดสิบสี่ เฟรมครับ Full ที่ปรับ High เอฟ เอส อาร์ balance สำหรับ God of War ครับ ร้อย เฟรม ร้อยสาม เฟรม ร้อยหนึ่ง เฟรม เก้าสิบ กว่าเฟรมตรงนี้ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมสำหรับ Full เอช ดี ปรับ High ร้อย เฟรมก็ถือว่าโอเคนะ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ Full เอช ดี Texture เป็น High ครับ เอฟ เอส อาร์ Balance กลางหมดครับ อุ๊ย เสือ มึงดูว่ะ ร้อยเฟรมนะ frame rate เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสอง คุณเล่นได้ครับ เล่นจนจบเกมได้เลยครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมครับ ต่อไป Red Dead Redemption สอง ครับ Full เอช ดี ครับ Texture Ultra และที่เหลือเป็น High คุณเสือครับ เอฟ เอส อาร์ Balance ครับ เอาเรื่องจัด นี่เมืองวาเลนไทน์ด้วยนะ นี่ test ในเมืองวาเลนไทน์ด้วยนะร้อยเฟรม โอ้โห เก้าสิบ เฟรม อุ้ย อุ้ย เอาไงครับ อันนี้ครับ ยังไงครับ Red Dead Redemption สอง ครับ ต่อไป Marvel Spider-Man Miles Morales ครับท่านผู้ชมครับ Full เอช ดี ครับ เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง Balance ครับ ปรับ High ครับ โอ้โห ตากูบอดแล้วปะเนี่ย ร้อยกว่าเฟรมกูเสือครับ แปดสิบเจ็ด แปดสิบห้า แปดสิบแปด เก้าสิบสาม เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก แปดสิบหก เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ โอ้ย Spider-Man ปิดเร Full เอช ดี ปรับ High เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่งที่ balance ครับ หนึ่งร้อยแปด เฟรม อุ้ย ใช้ได้นะ อุ้ยใช้ได้เลยครับ ซี พี ยู ตัวเดิมครับ AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดหนึ่ง Mainboard เนี่ย เอ็ม เอส ไอ บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ Pro Max RAM ก็จะเป็นสามัญชนทั่วๆไป สิบหก กิกภาษาภาสองร้อยเมกะเฮิรตซ์สิบหก กิก Dual Channel ตรงนี้ ดังนั้นนี่คือการ์ดจอที่ว่ากันว่าคุ้มค่าสุดตอนนี้หรือเปล่าครับ นี่คือ AMD Radeon RX หกพันหกร้อย จาก Power Color ตัว Fighter Fighter ตัวนี้มาพร้อมกับ แรม แปด กิกอันนี้ฮะ Storage เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ จาก Lexar อันเนี้ยสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ Power Supply หกร้อย วัตต์ แปดสิบพัทไว้ครับ Aerocool United Power ครับ เหลือเฟือ เคสเป็น iHAVECPU Odin ที่เป็นหน้า สาม หลัง หนึ่ง นี่เห็นอย่างนี้หน้า สามพัดลมนะ ซี พี ยู Z ครับ AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย คุณได้ หก Core สิบสอง Thread Cache แปด Meg Turbo สี่จุดสอง Mainboard เอ็ม เอส ไอ บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ Pro Max ครับ Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ภาษามัน สองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ การ์ดจอเป็น RX หกพันหกร้อย นะครับ RAM แปด กิก จี ดี อาร์ หก ครับ กินไฟ ร้อย วัตต์นี่อย่าเรียกอย่าเรียกว่ากินเลยครับ ก็น่าจะจบ ถ้า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย แม่งเล่น Last of Us Part วันได้เนี่ย เคยได้ยินคำพูดไหม มันจบแล้วครับนาย มันการันตีเล่นเกมอื่นๆได้แล้วครับนะครับ Cyberpunk เล่นได้ Red Dead เล่นได้ God of War เล่นได้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม วันนี้ฝาก iHAVECPU ด้วยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมข้อความที่ Facebook Fanpage iHAVECPU และ ไอ ดี iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนทุกคนครับ บ๊ายบาย เจอกันใน stream สวัสดีครับ